มาแล้วจ้า บ้านสวนบนเนื้อที่เกือบ3ไร่ให้เช่าเดือนละ 5,000 บาท สนใจไหมคะ ถ้าสนใจรีบเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลย ซึ่งช่องของเราไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคา แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะมาตามคำเรียกร้องของ FC ทุกๆท่าน อยากได้บ้านเช่า มีบ้านเช่าไหมคะขอบ้านเช่าพื้นที่กว้างๆจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรก็ได้ นี่มาแล้วทุกคน ถ้าช้าคงจะไม่มีโอกาสนะ ไม่มีโอกาสได้มาเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้เลยนี่ค่ะ เป็นเจ้าของชั่วคราวก็ดีกว่าไม่ได้เป็นเลย บ้านสวนตรงนี้พื้นที่2ไร่กว่าๆเกือบ3ไร่ ล้อมรั้วทั้ง4ด้านเรียบร้อย น้ำ เป็นน้ำบาดาลนะ ต้องบอกก่อนน้ำบาดาลที่เราดูดใช้ ส่วนไฟฟ้ามีเรียบร้อย มีห้องนอน มีห้องน้ำ มีโรงเรือน เดี๋ยวจะพาดู บรรยากาศความเป็นส่วนตัวแบบนี้ ทุกคนต้องรีบ เจ้าของให้เช่าแค่เดือนละ 5,000 บาท เท่านั้นเอง ราคาแบบนี้ไม่มีที่ไหนแล้วนะคะ วางเงินจองวันนี้ 3 เดือนหรือ 15,000 บาท มาเซ็นสัญญาพร้อมเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ อยู่ได้ยาวๆเลยปีต่อปีค่ะ ทุกคนที่นี่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ไปเดี๋ยวพาชมดีกว่าเดี๋ยวทุกคนจะงง เดือนละ 5,000 บาทเช่าได้ขนาดนี้มีจริงไหม หาให้แล้วถ้าช้าหมดโอกาสนะจ๊ะ เขาเรียกว่างานนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แต่ถ้าเชื่อก็อย่าช้าแล้วกันเนาะ นี่เลย มองเห็นวิวเขาด้วยบรรยากาศสุดฟินเลยทุกคนจ๋านี่ ถามตัวเองก่อน อยู่ได้ไหม อยู่ไหวไหม พื้นที่เกือบ3ไร่ มีเพื่อนบ้านบริเวณรอบๆนะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ ล้อมรั้วทั้ง4ด้าน จะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว จะเลี้ยงตัวอะไรก็ปล่อยทิ้งไว้ในสวนได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงม้าได้หมดเลยนะเจ้าของไม่ติดขัดขอแค่อย่าให้ต้นไม้ตายนะคะมีระบบน้ำวางไว้แหละ นี่เลย ผลไม้ในสวนเก็บกินได้ทั้งหมดให้เช่าเดือนละ 5,000 บาทจ่ายวันนี้3 เดือนทำสัญญาปีต่อปีพร้อมเข้าอยู่ได้เลยบรรยากาศดีดีนะคะทุกคนรีบเลยนะไปเดี๋ยวพาชมตรงนี้ก่อนนะคะ บ้านห้องนะคะ นี่เลยค่ะ บ้านตรงนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคน อย่าคาดเดาว่าแบบยิ่งใหญ่อลังการแต่ที่แน่ๆคือคุณจะได้อยู่ในบ้านหลังนี้เป็นคนแรกเพราะใหม่กริบไม่เคยมีคนอยู่เลยมีแอร์มีห้องน้ำมีห้องนอนส่วนพื้นที่ตรงนี้สามารถทำครัวทำอะไรทำอเนกประสงค์ได้เลยจะอยู่ยังไงแล้วแต่ตามความสะดวกแต่ที่นี่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือไม่ใช่น้ำประปานะคะเป็นน้ำบาดาลเนาะ ถ้ารับได้เชิญเลยค่ะนี่คือโรงเรือนอาคารตอนนี้เราจอดรถอยู่ทุกคนดูนะเห็นไหม นี่เลยค่ะ พื้นที่กว้างมากโรงเรือนนี้น่าจะกว้างประมาณ โอ้ยดาวเหรอประมาณเกือบ10 เมตรได้นะเนี่ย10 เมตรส่วนห้องตรงนี้1ห้องมีแค่ห้องเดียวนะมีแอร์ด้วยทุกคนเดือนละ 5,000 บาทจะเอาอะไรอีก ได้แค่นี้ก็ดีแล้ว นี่เลยค่ะเหมาะมากๆเลยสำหรับครอบครัวใหญ่ครอบครัวเล็กนะคะกำลังหาบ้านเช่าบ้านอยู่จะอยู่กันแบบมีความสุขเชิญค่ะทางนี้นะคะรอทุกคนอยู่ เปิดไฟก่อน ปึ้งนี่ มีไฟ3ดวง มีแอร์นะจ๊ะห้องใหม่ค่ะ บ้านใหม่ค่ะทุกคน นี่ พื้นปูกระเบื้องนะคะฝุ่นอาจจะเขรอะขระนิดนึงแต่ผนังใหม่กริบนี่เลยค่ะ มีหน้าต่าง2ด้านนะคะ มีประตูเข้าออก1ด้านหน้าต่าง นี่เลยค่ะ สนใจห้ามพลาดนะจ๊ะทุกคนต้องรีบนะรีบได้รีบเลยถ้าช้าเพราะว่า ถ้าช้าเนี่ยคงจะไม่มีโอกาสได้มาครอบครองอยู่ตรงนี้เพราะมีคนตามมีคนรอเยอะมากๆนะคะ นี่เดือนละแค่ 5,000 บาทเมื่อกี้ห้องนอนเนาะจะทำห้องนอนห้องนั่งเล่นได้หมดเลยนี่คือห้องน้ำค่ะกำลังจะบอกห้องครัว <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้ไฟไม่ติดนะคะเดี๋ยวให้เจ้าของมาทำให้นะคะให้ช่างมาทำให้ ทุกคนจ๋าแค่นี้ก็ใจละลายแล้วนะห้องน้ำอย่างหรูเลย ไม่ใช่ห้องน้ำแบบกะโหลกกะลานะ นี่ฝ้าฉาบเรียไฟฟ้าแสงสว่างมีเรียบร้อยนี่คือฝักบัวอาบน้ำนะจ๊ะมีการเล่นลวดลายนะคะตรงนี้อยากโชว์เลยเข้ามาตรงนี้ ห้องน้ำนี้ไม่เคยผ่านการใช้เลยนะใหม่กริบเจ้าของปล่อยทิ้งไว้นานมากแล้วนะแต่ตอนนี้ คือทิ้งไว้ก็แค่นั้นนะคะ ให้คนเช่าไปก็ได้ แต่ก็แอบเสียดายนะคะ เจ้าของก็มีความเสียดายเล็กน้อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ ใครพร้อมอยู่ ใครแบบกำลังหาที่อยู่ พื้นที่ด้านหลังตรงนี้กว้างขวางทำครัวทำอะไร คือได้เยอะมาก อยากนั่งมุมไหนจะทำอะไรมีแอร์แล้วหนึ่งตัวเห็นไหม ทำได้หมดเลย อันนี้คือต้นไม้ของเพื่อนบ้านก็ให้ความร่มเงาร่มรื่นให้กับเราได้ดีมากๆไปแล้วเราจะไปชมสวนกันนะ สวนของเราบอกได้เลยว่าผลไม้เพียบต้นไม้แน่นๆจุกๆเลย นี่ ทุกคนพร้อมกันไหมจ๊ะ ถ้าพร้อมรีบเลยจ้ะ รีบโทรหาเลยวางแล้วรีบโทรเลยเดือนละ 5,000 บาท จ่าย3 เดือน พร้อมอยู่ได้เลยนะคะทำสัญญา ปีต่อปีนี่เลยค่ะ ตะไคร้มีเก็บกินได้เลยสมุนไพรจริงๆแล้วปลูกไว้เยอะมากนะ แต่ด้วยไม่มีคนเฝ้าอยู่ประจำตรงนี้ ก็เลยอาจจะตายบ้างอะไรบ้างนะคะ ต้นขี้เหล็ก ตะไคร้มะยงชิดมีอยู่ประมาณ 40-50 ต้น นี่ค่ะ บ่อบาดาลอยู่นี่ บ่อบาดาลนะคะ เจ้าของก็เดี๋ยวจะมาเดินน้ำเดินอะไรให้ทุกอย่างพร้อมอยู่ได้เลย ต้นไม้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้มีต้นมะยงชิด กล้วยไม่ต้องพูดถึงนะคะ มันเยอะจริงๆเลย นี่มะยงชิดเห็นไหม ปีนี้น่าจะได้กินลูกแล้วนะคะ ไม่มากก็น้อยแหละ มีอยู่ 40-50 ต้น บรรยากาศภายในสวนนะคะ ทุกคน มีมอนเบอร์รี่ค่ะ นี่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  พร้อมเก็บเลยนะ มีลูกแล้วด้วยไปดูใกล้ๆไป นี่ต้นไม้ใหญ่ ต้นนี้มีชื่อว่าต้นปีบกับต้นแคนา เวลาออกดอกนี่ออกเยอะมากๆเลยทุกคน ช่วงนี้หน้าแล้งแล้วนะคะ นี่คือหมอนเบอร์รี่ค่ะ กินได้บำรุงสายตาได้ดีมาก นี่เห็นไหม ใครอยากมีบ้านสวนเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ได้แบบเป็นตลอดชีพนะ แต่เป็นชั่วคราวปีต่อปีก็ยังดีกว่า เราเช่าบ้านอยู่เนาะ มีก๊อกน้ำตามจุดต่างๆ ปลูกพืชผักสวนครัวจะปลูกต้นไม้ตามใจชอบก็โอเคมากๆเลย พื้นที่ว่างเยอะนะคะ จะสร้างกระต๊อบโรงเรือนเพิ่มอยู่ภายใน1 ปีได้ เพียงแต่ว่าอย่าให้พื้นที่ตรงนี้คือจกดินหรือว่าทำให้เสื่อมเสียดูแบบว่าแย่กว่าเดิมขุดบ่ออะไรอย่างเงี้ย อันนี้เจ้าของไม่อนุญาตนะคะ แต่ว่าถ้าจะอยู่จะสร้างอะไรคือได้หมดเลย แต่ขอให้แบบหมดสัญญาแล้วรื้อออกได้นะจ๊ะ นี่คือบ้านพักเนาะ เรามองจากไกลๆ มีประตูเข้าออกตรงนี้1ทาง ล้อมรั้วทั้ง4ด้านแล้วก็มีประตูเข้าออกตรงนี้อีกทางหนึ่ง เดี๋ยวจะพาวนจากตรงนี้นะคะ มีบ่อน้ำค่ะ1บ่อ มีปลาเยอะมากนะคะทุกคน ตรงนี้จริงๆเราเตรียมทำศาลา พื้นที่นั่งเล่น แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำ นี่คือต้น น้อยหน่า อันนี้ต้นชะมวง ชะมวงนี่เขากินอะไรนะ จิ้มน้ำพริกกิน เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ มันจะออกเปรี้ยวๆค่ะ มีต้นมะกอก มะกอกอันนี้ออกลูกเยอะมากนะคะ อร่อยกรอบ กระท้อน กล้วย มาถึงปุ๊บสอยกินได้เลย ตะไคร้สาเก มะไฟ ชมพู่ เชอรี่ นี่ กล้วย กล้วย ชมพู่อยู่นี่ เห็นไหม มะกรูด มะนาว ต้นมะตูมแขก นี่ระบบน้ำกำลังทำงานอยู่ อันนี้มะกรูดนะคะ มะยงชิดทั้งแถวเลย ต้นใหญ่ต้นโตแล้วทุกคน พร้อมเก็บผลผลิตนะคะ ออกมาก็กินได้เลย นี่ส้มโอค่ะ มะขามป้อม ต้นใหญ่เลย นี่ มีอะโวคาโดด้วยนะ เดี๋ยวพาดูค่ะ บรรยากาศสุดฟินไปกับบ้านสวนพรหมณี นี่เลยค่ะทุกคน ใครอยากมีบ้านพักตากอากาศอยู่บนเนื้อที่เกือบ3ไร่ ไม่ต้องซื้อไม่ขาย ให้เช่าเดือนละ 5,000 บาท จ่าย 15,000 บาท พร้อมเข้ามาอยู่ เก็บผลผลิตกินได้ทั้งหมดเลย อย่าตัดทิ้งนะ นี่ ตะลิงปิงก็มี ต้มไก่อร่อยมาก ล่าสุดเราเพิ่งทำกิน นี่เลยค่ะ อะโวคาโดบูธ7 พันธุ์ดีส่งตรงมาจากเชียงใหม่เชียงรายเด้อเจ้าค่ะ นี่ ปีนี้ได้กินแน่นอน มะยงชิดต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เริ่มใหญ่แล้ว อันนี้ฝรั่งอะไรไม่รู้ แต่ว่าคือฝรั่งนี่แหละ นะคะ เห็นไหม กล้วย โซนนี้เป็นโซนมะม่วง มะม่วงตอนนี้ออกดอกเยอะมากเลยทุกคน แล้วแต่ละลูกนะคะ เขาบอกเลยว่ามันคืออร่อย มันคือจึ้งใจ ชื่นใจมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ใครได้ไปโอคงดีใจด้วยนะ โอตั้งใจพามาตรงนี้ค่ะ นี่ก็คือฝรั่งนะคะ ฝรั่ง หูยลูกเยอะมากเลยอะ พอจะกินได้ไหมเนี่ย น่าจะยังนะ นี่ นี่ กินได้ไหม ไหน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  ว้าว ว้าวนางเก็บกินเลยได้ไหมอะ ผิวมันดำเฉยๆ สดๆจากต้นมันคงจะอร่อยมาก ชื่นใจมากเลยอะ เดินรีวิวเหนื่อยมากนะ ยิ่งกินยิ่งอร่อยทุกคนฟังเสียง ฟังเสียงต่อนะ ผิวมันไม่สวยเฉยๆลูกไม่สวยแต่อร่อย ขออนุญาตกัดทิ้งนะ ทุกคน ใครได้มาเช่าอยู่ตรงนี้นะ โคตรจะฟินเลย ตอนนี้เต็มต้นเลย เดี๋ยวนั่งกินแป๊บนึงนะทุกคน วิอร่อยมากอ่ะ เชื่อไหมคะทุกคน ตอนนี้ตากล้องโอ๋อะกลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกแล้วอ่ะ อันนี้ไม่ได้กินยั่วลูกค้านะ กินยั่วคนถ่ายค่ะ เพราะว่าเขาก็อยากกินเหมือนกันอ่ะ แม่แทบจะไม่มีเลยดูดิ ไม่รู้ฝรั่งอะไร น่าอร่อยมาก กิมจูเปล่าไม่รู้นะ แต่กินอร่อย ไฟแดง เห็นไหมเห็นได้ไหมแดงๆ ถึงว่ามันอร่อยมาก ไม่มีหนอนด้วยที่นี่เขาไม่ใส่ยานะคะ ของดีมันมีอยู่ในสวนนี้ และยังมีมะม่วงอีกหลายลูกนะ อร่อยมาก ก่อนที่ทุกคนมาเช่าขอเก็บกินให้หมดสวนก่อนนะรอรุ่นสองเห็นกันตัวไหม เจ้าของไม่รู้นะคะ มันทำไมฟินขนาดเนี้ย ทุกคนอย่าหาว่าตะกาตะกามนะมันอร่อยจริงๆดู มันอร่อยขนาดเนี้ย ให้เป็นแดงๆตรงนี้ไม่ใช่ว่า ลิปสติกโอนะ มันคือไส้ฝรั่ง รู้แล้วตอนนี้ฝรั่ง หงเป่าซื้อหรือว่าฝรั่งไส้แดง ทุกคนเชื่อไหมว่าแพงมากนะ ไปซื้อตามท้องตลาดเนี่ยแพงมากลูกหนึ่ง คือในสวนนี้มีเยอะไม่อยากก็เลย ของเป่าซื้อฝั่งนู้นน่าอร่อยกว่านี้อันนี้เพิ่งเคยกิน ทุกคนไปเดี๋ยวเรารีบไปชมสวนก่อน ก่อนที่ฟ้าจะมืดนะคะ เพราะว่า เราต้องไปตรวจงานอีกหลายๆที่เลยเนี่ยทุกคนดูเนี่ย กินไปรีวิวไป มีใครฟินกับโอไม่มีแล้วล่ะ โอนี่แหละฟินสุดแล้วเนี่ย เห็นไหมไปเดี๋ยวเราไปชมกันนี่วนไปเรื่อยๆเลยนะคะผลไม้เยอะมากๆเลยที่เนี่ย คน มันอร่อยจริงๆ ใครก็ได้รีบมาเช่าทีเดือนละ 5,000 บาทจ่าย3 เดือนพร้อมอยู่ได้เลยที่นี่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกไปเดี๋ยวเราไปชมกัน ตอนนี้ทีมงานโอก็น้ำลายไหลค่ะ ไปที่ต้นฝรั่งแล้วเนอะหากินละ ขอให้โชคดีนะจ๊ะ มีลูกเดียวนี่แหละ อร่อยเวอร์เลย นี่คือบ่อน้ำภายในพื้นที่ โซนเนี้ยเป็นโซน <laughs> อร่อยจัดพูดไม่ออกละ โซนนี้เป็นโซนมะม่วงค่ะ โอจะเรียกว่าโซนสวนมะม่วงมะม่วงทุกต้นนะคะ มีทุกสายพันธุ์ ทุกสายพันธุ์จริงๆทุกคน R2 E2 น้ำดอกไม้ลูกใหญ่ลูกเล็ก น้ำดอกไม้สีทอง น้ำดอกไม้มัน มีหมดเลย นี่ค่ะ ทุกคนเดือนละ 5,000 มันจะเกินไปไหมเนี่ย นะคะ โอหาที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าและให้กับ FC แล้ว ฉะนั้นทุกคนอย่ารอช้า พอมาเจอช้าแล้วจะมางอแงกับโอไม่ได้นะนี่ อันนี้คือทางเข้าหลัก เราจะเข้าตรงนี้ก็ได้ เข้าทางนู้นก็ได้ที่โอพาชมตั้งแต่ต้นคลิป เนี่ยค่ะ พื้นที่อันกว้างขวางขนาดนี้ ทุกคน คิดเยอะคิดนาน ไม่ได้เป็นเจ้าของ ไม่ได้มาอยู่ที่นี่อย่างแน่นอน เห็นไหมคะ เดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆตรงนี้ ล้อมรั้วไว้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นถนน ตลอดแนวเลย นี่อันนี้คือมะยงชิดนะ แถบนี้ทั้งหมดประมาณ เยอะอยู่อะรวมๆแล้วทั้งหมดทั้งสวนประมาณ50ต้นได้ ฝั่งนี้แนวบ่อ มีทั้ง ลำไยละมุดลำไยอีดอลำไยปิงปองฝรั่งหงเป่าซื้อที่โอกินแบบเมื่อกี้อะนะต้นนี้อร่อยมากนี่ต้นนี้ นี่แหละค่ะ ชมพู่ก็มีอีก มีขนุนกระท้อนมะเฟืองมะเฟืองออกลูกเยอะมากๆเลยทุกคน นี่ระบบน้ำทุกคนเห็นไหมคะ ฉ่ำๆเลย เปิดน้ำให้สักอาทิตย์ละครั้ง 3-4 วันครั้งนะคะ นี่มะเฟืองค่ะ ระบบน้ำปั๊มน้ำก็คือดูดจากน้ำตรงนี้ เข้าไปใช้ ภายในสวนรดน้ำทั้งสวนเลย พื้นที่กว้างขนาดนี้ทุกคน เชื่อไหม 5,000 ผมไม่ได้โกหกไม่ได้ทำคอนเทนต์เลยนะ รีบได้รีบเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะอ่ะโอ้ให้ชมประมาณนี้แล้วกันเนาะสนใจอย่ารอช้าแล้วกันค่ะ 5,000 บาทจ่าย3 เดือนพร้อมเข้าอยู่ได้เลยทำสัญญาปีต่อปี ลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคนบรรยากาศดีๆร่มรื่นแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว ด้วยเรื่องของการพาชมบ้านเช่าแห่งนี้ก็ประมาณตามนี้เลยค่ะ ถ้าได้สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆให้เช่านานๆ ราคาถูกๆแบบนี้อีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ